นี่ โอ้ โอ้ หลังติดหลัง โอ้มันใหญ่ ขยง สวัสดีครับ โอ้นะครับ วันนี้ดอยหลวงน้ำท่วมนะครับเด้อ <laughs> น้ำท่วมนานะครับ ก็เลยถือโอกาสมาปักเบ็ดเล่นเห็นสักหน่อยนะครับ เตรียมเบ็ดมาซาวหลังนะครับ ใช่ขอเบอร์15นะครับเหยื่อหวกนะครับ วันนี้มาลองดูนะครับ โอ้น้ำ ฝนตกนะครับ ฝนตกมา คืนก่อนนะครับ ตกหนักหน่อยนะครับตะกี้ก็ตกนะครับก่อนจะมาปักเบ็ด นะครับ เดี๋ยวจะเพื่อเป็นการไปเสียเวลานะครับเราจะปักเลยนะครับ เบ็ดเหลือซาวหลังนะครับ <laughs> ปีนี้น้ำมาเร็วกว่าปกติหน่อยนะครับ ก็เลยยังไม่ใจนะครับช่วงนี้ <coughs> เดี๋ยวใส่ <coughs> นี่หลัง เดี๋ยวจะไปใส่ที่ ห้องนอนครับห้องน้ำ จากต้นนี้ หวกนะครับ เกลียวเวลาเกลียวเขาเกลียวติดเก้าห่างนี่นะครับ ห้ามโดนต้องมันนะครับ ถ้าโดนต้องมันจะตาย เราเสียบก็เสียบลงไปเลยนะครับ มันจมน้ำไปเลย เพราะว่ามันขึ้นหายใจอยู่แล้วนะครับ เบ็ดนี่ยาว1.50 เมตร ครับ โอ้นะครับ เบ็ดก็มารุ่นกันพอ โอ้ นี่เป็นห้องนะครับ เพื่อปรากฏ อ้าวสุดท้ายครับ โหด ตัวใหญ่ น้ำมันขึ้นนะครับ ล้น นี่ห้องไม่ไล่นะครับ มันลองว่าถ้าในน้ำมันกินดีแล้วเอามาใส่นี่ครับ ในห้อง ไม่ไล่นะครับ แต่มันต้องได้ถัง ได้เคี่ยวให้หน่อย เบิดก็มาลุ้นกันผ่อนะครับ รอบน้ำดำ ไป ไป มาใส่เบ็ดเจอเจ้าถิ่นแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไปเร็ว เร็ว เร็ว มันส่งเขียด แต่ <laughs> ส่งเขียดกะ ครับ ใส่เบ็ด <laughs> ลุ้นกันผ่อเด้อ โอ้ มีอยู่ มาละ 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 หันตั๋วละ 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 หันตั๋วแน่นอน หันตั๋วแน่นอน แต่ยัง โอ้ ปลากดมาแต๊ โอ้ มาละ มาละ ดูหมกกิม โอ้ ตัวแรก ตัวแรก น้ำมันขึ้นนะครับ โอ้งามอยู่เนอะ เอาตัวแรก การเคลื่อนไหวละ การเคลื่อนไหวละปลามันยัง ปลามันยัง <laughs> โอ้ได้หายเหงา โอ้ปรากฏเห็นมั้ย เอาทาบกับดินก่อนนะครับ ไม่ได้จับง่าย ล็อก ล็อกเหงี่ยงไว้ก่อน โอเคอยู่ เส้นยากเนาะ โอ้ ตัวที่สองแล้วครับ เอามา เอาอย่างโอ้ ขยง โอ้ ตัวนี้นี่ พิษมันไหล เก่งใส่หนูส้ม เอามาเอามาเอามาเอา เอา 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 เอานี่ อึ๊บ โอ้ โอ้ยชนไอ้ชน มาแล้วโอ้ย ตัวแรกโอ้ย ตัวแรกตัวแรก มัน อวบอวบอ้วนๆนะครับนี่ ไอ้ช่อนนา โอ้ โหเบ็ดลาโอ้เบ็ดลาก็ แต่ตามค่อยดี ใส่ข้องไว้ก่อน เอาละเอาละ เคลื่อนไหวแล้วครับ เคลื่อนไหวแล้วครับ ไปอย่างนี้ โอ้ โอ้ กดน้อย ไม่ต้องสงสัยนะครับ ว่าในน้ำยังมีปลากด เพราะเขาใส่นี่มันอยู่ข้างแม่น้ำนะครับ ขึ้นมาแน่นอน ช่อนใหญ่ยังบ่เจอ สุดท้าย โอ้ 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 มีการเคลื่อนไหวอยู่ครับ มีการเคลื่อนไหวอยู่ครับ การเคลื่อนไหวอยู่ครับ ปลายัง ปลายัง กดแหมก้า โอ้ นักๆ ไว้ โอ้ แต่เลย ดงปลากด กดน้ำกกไอ้ก้า <laughs> น้ำกกวังเขียวยังไม่ได้ไปนะครับ ตรงนี้ ต้องระวังนะครับ มันสะบัดมาเนี่ย อันตราย ใส่วันนี้ใส่เอาเบ็ดมาซาว ใส่ได้ 18 หลัง หน่อส้มเนาะ อ้าว โอเค แล้วพอรอบนี้ได้กี่ตัวครับ จะแกงหน่อส้มอยู่เนอะ โอ้ ปลากดห้าตัว ไอ้ช่อนหนึ่งตัว <laughs> โอเคอยู่ครับ รอบเจ๊า เดี๋ยว 4 ทุ่มมาใจ๊แหมรอบนะครับ แล้วก็คอยติดตามนะครับ ไป รอบนี้รอบที่สองนะครับ 4 ทุ่มปลาย แถวนี้ก็มีอยู่นะ ตรงสามเหลี่ยม เอาละ เอาละ มีการเคลื่อนไหวแล้วครับ การเคลื่อนไหวแล้วครับ เคลื่อนไหวแล้วครับ มาอยู่นี่ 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 โอ้ ทำกะ โอ้ กดแตะ กดน้ำกกอีกก้า กดนัก งาม ตรงนี้น้ำขึ้น เก็บอีหวกไว้ ซื้อมา 4 ขีดนะครับ 100 บาท ขีด 25 บาทนะครับ อีหวก ซื้อตี้ฟาร์มนะครับ ฟาร์มตี้เปิ้นเลี้ยงกบ มา โอ้ย แต่แห้งมันก็หันหนวดละ ใส่ใหญ่มาแหมหน้อย เดี๋ยวก่อน รอก่อน ล็อกเหยื่อมันไว้ก่อน โกเบ็ดต้องใหม่ตลอดนะครับ มันเวลาเกี่ยวเหยื่อมันจะบ่ค่อยติด ปลาอย่างนี้ ปลาอย่างนี้ ปลากดก็ ปึ๊บ โอ้ น้อยเห็นแล้ว ใส่แก๋งหน่อส้ม นี่ครับ นะ เหลือหลังสุดท้ายแล้วนะครับ ล็อกน้ำมาเก็บเลย โอ้ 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 โอ้ย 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 ได้นี่กิ๋น กิ๋น กิ๋นเลย เฮ้ย มาอย่างนี้ เปิดปลดมาก้า อึ๊บ โอ้ ไซส์ใหญ่ ยิ่งเล็กยิ่งใหญ่ ใหญ่แล้วเนอะ โอ้โธ่ ลื่นก่อ มันเป็นอย่างต้องเปลี่ยนสายวะนะครับ ผมต้องมัดเบ็ดเตรียมมาตัว แบบนี้จะง่ายนะครับ ผ่าหัวเบ็ด โอ้ สวยใหญ่เลย ปลากางตุ้ง สามตั๋ว สี่ตั๋ว เบ็ดสำรองเราต้องเอามาตวย เสียดายปู้นเฮาไปบ่สุดนะครับเนาะ เบ็ดมีน้อย ต้องผ่าหัวให้หน่อยนะครับ แล้วป๋ามันลื่น ไม่ได้แกะง่ายนะครับ ทีนี้สายตา ผมเคยหัน โอเค รอบนี้ได้สี่ตั๋ว รอบก่อนน่าจะได้หกตั๋วนะครับเนาะ 10 ละนะครับ แต่มันตั๋วมันบ่ใหญ่ มันบ่เหมือนป๋าน้ำกกนะครับ เดี๋ยวสักกำเฮาก็จะมาเก็บกั๋นเลยนะครับ ประมาณเตี้ยงเกิ่ง หรือตี 1 นะครับ เฮาคงบ่เจ๊าละ โกนพวกเจ้าก็ฝนตกนะครับ โอเคครับ ถือว่าผ่านอยู่นะครับ ได้แก๋งหน่อส้มละ ไป รอบนี้เฮามาเก็บเบ็ดกั๋นดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็เตี้ยง 50 นะครับ เตี้ยงคืน 50 ครับ เพราะว่าหลังเตี้ยงไปนะคงจะบ่ค่อยกิ๋นละ นี่คือว่ามาลองหมายน้ำท่วมนะครับ เดี๋ยวจะมาซ้ำแหมกำนะครับเด้อ <laughs> นี่แหมหลายตี้นะครับ หลายจุดอยู่นะครับ ตี้น้ำมันท่วม มา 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 คงจะเหมือนเดิม ปลากด แต่กด กดน้อย ไซส์ใหญ่ๆ ไปไหนหมดพวกนี้ งามครับ แก๋งส้ม เอาละ เจอป๋ามันอย่างนี้ ต้องใส่เบ็ด <laughs> น้ำมันล้นออกมา โอ้ คนจะงามเนาะ ตั๋วจะงาม ต้องใส่เบ็ดกั๋นเลยครับ โอ้ แถวนี้ โอ้ มากิ๋นเบ็ด คนจะหมานเด้อ โอ้ ว่าย่ำใส่มันยังกระโดดหยุง ยังเห็นบ่ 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 เห็นบ่ โอ้ กุด ดึงดึกยิ่งใหญ่ ดึกยิ่งใหญ่ ดึกยิ่งใหญ่ โอ้โห งามขนาด นี่กิ๋นป๋าแถวบ้านเฮาไปก่อน โอ้ อร่อยเลย <laughs> น่าจะมีหมายอยู่นะครับ วันนี้มาลองผ่อก่อน มีน้ำท่วม โอ้ โอ้ เอา เอามา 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 ป๋าหยัง ป๋าหยัง ป๋าหยังนี่ ป๋าหยังนี่ โอ้ ปลากดแหมเมาะ เอ๊ะ ปลากดนักนะครับ ปี๋นี้ แก๋งกุ้ง ไปอื่นบ่ค่อยได้เลย เออ กบก็ฮ้อง เออ มันไปไหนเหีย มันก็ งาม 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 นี่ช่อนมาตั๋ว นี่ว่ามาลองหัวบ่ได้นะครับนี่ แก้ง่อมแก้เหงา นี่ไปซื้อของเซเว่นมาปั๊บ ไอ้มานึกว่าจะบ่ได้กิ๋นแล้ว <laughs> ได้อยู่เลยครับเด้อ เอามา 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 โอ้ เออ ดงปลากดแต๊ๆ อ่ะ หลังติดหลัง โอ้ มันใหญ่ ปลากดมันขึ้นแม่น้ำมา ฝน <coughs> น้ำมันท่วม เอามา เอา แล้ว โอ้โห โอ้ย กดมันนัก ลาบมีเนาะ ดีป่านี่แถวนี้มันเป็นตุ่มนะครับ <laughs> ถ้าเป็นน้ำก๊กนี่อันตราย งามๆ ใสๆ เสียดายเนาะ ถ้ามันหลับ ถ้ามาเก็บให้ก่อนนี่น่าจะได้นักกว่านี้ครับ ก็เป็นหยังครับ พวกขี้คร้านมา <coughs> มา เหลือหลังสุดท้าย ถือว่าได้นักนะครับเนาะ เบ็ด 20 หลังนี่นะ ไม่ใช่ธรรมดาเลย หลังสุดท้าย เอามา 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 โอ้ โอ้ ดงปลากด ตาย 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 โอ้ ปลากดแท้ โอ้ โอ้ ดึกๆ นี่ถ้าจะใหญ่แท้นี่ ปลากำลังขึ้นนะครับ เต๊ะ ดงปลากด ไปได้มันจะไกลอยู่นะครับ ได้มันได้ไป โอ้ แต่เราสุดท้าย โอ้ นี่ก็ปลากด อ่ะ หมุนอยู่เนอะ <laughs> ถ้ามาใหม่นะครับ มา พอผลงานเราสุดท้าย โอ้ ไม่ธรรมดาเนอะ เจ็ดแปดตัว โอ้ ได้เกือบ 20 นะครับ สามรอบ ไอ้ช่อนนี่ฟุดไหนมาพวกนี้ <laughs> บังเอิญเจอ เอ้า นะครับ ใครชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาซ้ำแหมอยู่นะครับ เพราะน้ำกำลังขึ้น นี่นะครับ ฝนตก คงบ่ลดง่ายเตือนเนาะ นะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ทุกกำลังใจนะครับ อันนี้ใจ๊กล้องติดหน้าอกถ่ายมาเลย อันนี้นี่หน่อยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาปะกันนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับผม ในคลิปหน้าเฮาปะกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ๋อ ขออวดหื้อกำ อ๋อ นะครับ คืนนี้ โอ้โห ปลากดนะครับ ตรงนั้นปลากระดีนะ มันใจ้นะครับเด้อ <laughs> นี่ปลากดล้วนๆ ได้อยู่ครับ ประมาณ 2 โล ปลาลิมปลาช่อนนี่มันนับ นี่เขาสับเอานี่มันออกนะครับ มันเงี่ยงมันออกนะครับ เท่าจะธรรมดานะครับเด้อ สุดยอดเหมือนกันครับ ผลงานนะครับ